เอาไปแล้วครับขณะนี้เวลาประมาณสี่ทุ่มครับ ช่วงนี้สองเสี่ยวสายจวดออกล่าแล้วพี่น้องครับ จวดจวดจวดช้าๆลองเบิ่งความเคลื่อนไหวจะหน่อยครับพี่น้องครับไป ลุกแม่ ลุกลุก ตามมาตามมา ไม่ยังล่ะ ไม่ยังล่ะบัดนี้ไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะบัดนี้ไม่ยัง
เพชรลำเพลินสองเสี่ยวสาย
โอ้ โอ้ จวดเลยว่ะ จับมือเลยจับมือเลยจับมือเลย จับมือจับมือสองเสียวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
ถ้าไม่มีเพชรลำเพลินไม่มีสองเสี่ยว
โอเค เอาโอเค
เป็นอย่างนั้นน้องจึงบอกมาพี่ตั้งให้หลังน้ำตาพี่จะไปหาเธอที่ไหนดี รอรอรอ รอพี่อยู่ตรงไหนดีดูลืมเพชรที่เป็นผ่านยังขาดใจยังโดดหน้าผาลงไป ยังโดดหน้าผาลงไปพบกันจากไหนเดี๋ยวผาพออีแดงพบกันจากไหน ที่ผาหมอเอ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับรางวัลนำใจขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับสู้คู่สู้ขอเสียงสาวเขาเนี่ย โอ้ยหลายอยู่
อ้าว ซอต้าก็มาซอต้าก็มา จวด
เหลือใจแค่ หาแฟนกับบ่มี มาสิ
ฝากจ้างกันหมอลำมาให้ เอฟ ซี เต้นนะไปเลยครับพี่น้องพี่ เอฟ ซี เพชรลำเพลินเต้นเป็นอย่างเดียวไปเลยป้าพี่น้องครับ อันเจ้าของที่มานั่งเบิ้งนี่ไปเลยครับ เจ้าของที่นั่งเบิ้งโอ้คุณแม่สัสิการก็มา
คอยเดือดคู่
จ้างไปซอต้าจ้างไปจวดครับ โอ้ โอ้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 ย ให้ให้ครับ ให้ให้ ครับดูครับผมผมครับปลาชื่ออะไรปลาชื่ออะไร
สมเกียรติโยสยาม
โอ้สมเกียรติโยสยามให้เทพลุงตู่หนึ่งร้อยบาทครับพี่น้องขอบคุณครับสมเกียรติโยสยามจวดครับ
งามสำเภา
มาตั้งหนามาตั้งหนามา
ปากแดงแดง ยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งแทงใจ
อ้าวจวด
สาวคนนี้สี่สิบปีน้องยัง
จวดสองเซียววะ
นับว่าเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงสิงามโสภากว่าสาว
มวนมวนพี่น้องมวนมวนครับ
คุณพลายถึงใจคัก หักสาวเฒ่า อ้างหรือหมายตัวอ้ายสิหมายเอาคงสุดแสบแม้ไปเคียงคู่เจ้า วาสนา นำพาให้เฮา โอ้ยหักสาวเฒ่าพอได้เจ้าคงหกแขก ขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจรางวัลน้ำใจ จากพี่น้องครอบครัวเพชรลำเพลินทุกท่าน ขอบคุณความหักความเมตตา
มาฟังพี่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 ครับ
โอ้ยดีใจหลาย
โอ้ป่าจ้างมาล่ำมาให้ เอฟ ซี เฮาเต้นมาเลยครับพี่น้องครับ
บุญบันดาลเลยทุกคนสอง
ครับผม
ค่ากาแฟ
โอ้ขอบคุณครับ
สี่
ไปเอาซื้อนะครับเนี่ย
ยัง
กันตพงษ์จันทรามวงศ์
นัทพงศ์ ปานัทพงศ์อีกยี่สิบบาทจวดจวดค่ากาแฟครับผมครับ จวดครับพี่น้อง
สาวสี่สิบปีน้องยังจบ หากได้พบน้องก็เป็นสาวขึ้นใหม่
จวดครับแม่โมแม่สัสการจวดครับมาตามมาเลยครับน้อง
งามโสภากว่าสาวใด บุญพลายจึกใจคัก
พี่คมฤทธิ์โอ้หลายคนครับพี่น้องครับเอ้ยซื้อป่ะ
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ จวดจวดจวดครับ
สิมาให้เอาคงสุดแสนแม้แต่เคียงคู่เจ้า
ไม่เจอดาบหมายกับ
ไม่แต่ ดาบดาบไม้กับใครนะ
ดาบหมายกับเสื้อลายอ่ะชื่ออะไรนะ
พี่เสื้อลาย
อาหัดอาหัด
หัวตาหัก บอกไปเลยได้ได้ครับโอเคครับจะตามให้ครับจวดจวด แม่สวัสดิการแม่สวัสดิการแม่รอตาสารอครับผมจวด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 ครับ โอ้ซอตาคือมั่วเลยซอตาน่ะ ครับ โอ้ยมวนกรุ๊ปครับพี่น้องครับตามมาตามมา
โอ้ยอดตาอดตาเสียงร้องเสียงมวนเสียงมันนอนเขาเศร้ากันมวนก็บอกที่ถือได้
จวด ครับ
สู้ๆนะครับ
พี่อะไรพี่อะไรครับ
วัดครับวัด
พี่วัดป่าวัดครับ สี่สิบบาทจวดจวดครับผมครับให้เราไปรวยเด้อเด้อครับจวดจวดครับตามมาครับ
หัวใจน้องไม่เอา กระเป๋าทำของสามขอจะพ้องกระบาดข้าวหน้าทุกนี้แต่เราเพียงแต่
โอ้ยมวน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 ครับมวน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  อ้าว เต้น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 เออมวนมวนมวนด้วย
ได้ความงามความมันมาเราที่ สุขเกิดคนปราเมื่อรักอายสมกัน จงสดใสกับรักใหม่เถิดเออมีเสียงเสื่อใจรวมกลับมาสอนกันก็เป็นเฉลยแอบ
คนกำลังทยอยมาครับ จบจากเพลงนี้แล้วต่อไปก็คือ อ่าโชว์นะครับโชว์โชว์โชว์
สุดแสนเดือน รู้ไม่น้องว่าแฟนเราจงเลือนแต่มาเยืนซึมส่งเสียงตื่นแทนความใจ เสียงเขาว่ามาเดินวันเอ้ยเหมือนคำเคยว่าเรานั้นไม่มีค่า ตามสันทีก็ลังให้กันมาที่ขอเอาน้ำตาแทนจะมาให้นา จงเป็นสุขเถิดจงสุขดี
ฮึบ ฮึบ โอ้ยบอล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 ครับพี่น้องครับ เอ้ยจวดคักจวดคัก ของแท้ ของแท้ของแท้ มีแต่ เอฟ ซี ไม่เพื่อนเจนานะครับพี่น้องครับนี่ จวดจะดีครับโอ้ย อ้าวมวนมวนมวนครับบัตรอร่อยบัตรอร่อยพี่น้องครับบัตรอร่อย อยู่ข้างนอกไม่ได้เสียเงินครับบ้างได้บัตรอร่อยครับ จวด มวนมวนครับครับ โอ้ ของเสีย จวด โอ้มาแล้ว หนุ่มพระจรรอแหลมครับพี่น้องโอ้
ไม่แดงสายจวด
จวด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 ครับ
ท้ายท้ายเอา ไม่แดงสายจวดก็มา
จวดจวดมาครับ
หนุ่มพเนจรจัดให้
จวด ครับ ครับโอ้ยจวดครับจวด มวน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 เอา จวด จวด
เอาพี่น้อง
เอาขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตครับ
มาครับมา
โอ้ จวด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  เอาต่อไปทำต้องโชว์ครับโชว์โชว์โชว์ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องสำเร็จนะครับเด้อเบิ่งแล้วมาแล้วอยู่ดีมีให้สุขสุขครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปครับพี่น้องครับ
สวดสวดจักหน่อยนะครับพี่น้อง โอ้ยดีใจร้ายดีใจร้าย
โอ้ยมวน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 ครับเดี๋ยวบัตรอร่อยได้อพี่น้องบัตรอร่อยนะครับเด้อ
ขออนุญาตบาดคำ นะครับขออนุญาตเนาะจังใดก็ได้มาแล้ว
เจอกันคลิปหน้าครับตัวนี้
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณความ
แต่ว่าเจ้าภาพมานั่งเบิ้งไหมครับนี่
หักความเมตตา
เจ้าภาพนั่งเบิ้ง
ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับครอบครัวเพชรลำเพลิน
อัดเต้นหน้าเวทีนี่มีแต่ เอฟซี ของเพชรละเพิดเลย
สู่ขู่สู่คนครับ
จวด
จังใดจังสิให้ผู้ใหญ่บ้านถอยได้เนาะ นี่แหละครับน้ำใจไม่ตีพี่น้องมาเบิ่งเอา นี่คือของแท้รุ่นบุกเบิกบอกตรงๆเลยครับเป็นเมื่อที่ผมภูมิใจในนามผมผู้ใหญ่บ้าน